วันนี้จะพามาแกะดูภายในนะครับของ Power Amp Mono Block Vintage เป็นหลอดนะครับตัวนี้ DYNACO Mark ทรี นะครับ Make in ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Push Pull นะครับ หลอดนี้นะครับจะเป็น เค ที แปดสิบแปด หรือ หกห้าห้าศูนย์ ใช้กันได้นะครับ แล้วก็ตัวหลอดปรีนะครับ ใช้เบอร์ หก เอ เอ็น แปด นะครับตัวนี้ แล้วก็หลอดจ่ายไฟจะอยู่ตรงนี้นะตระกูล ห้า ยู สี่ นะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับจะเป็นหลอดฝ่ายจ่ายไฟหลอด output นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น preamp ที่มาต่อคู่กันนะครับ ด้านหลังก็จะต่อแบบนี้เลยนะครับ คู่กันแล้วก็ต่อเอาลำโพง output นะครับ ถ้าไม่มี preamp power ก็จะเล่นไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบ push pull นะครับ ตัวนี้ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับกำลังขับจะอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับ Frequency response ก็จะอยู่ที่ หก เฮิรตซ์ถึง หกสิบ เค นะฮะความเพี้ยน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเป็นรุ่นหนึ่งที่หายากนี่ก็คือฝาของเขานะครับ DYNACO นะครับเนี่ยนี่ก็คือต้นแบบของเขานะหกสิบกว่าปีอะไรเดิมๆทั้งหมดยังดังนะครับ ยังร้องเพลงได้นะครับ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ตัวนี้นะครับเป็นของเฮียน้อยนะครับ บังเอิญว่าท่านเอาลงมานะครับ แล้วก็เอามาต่อปรากฏว่าเพจมันแดงข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ปกติ ข้างนี้เพจมันแดงนะ เพราะว่า bias เยอะเกินไปนะครับ ผมก็มาปรับตั้ง bias ให้ใหม่เรียบร้อยโดย เอ่อ วี อาร์ ปรับ bias ตัวนี้มันสกปรกด้วยเราต้องล้างก่อน ล้างแล้วก็ปรับ bias ใหม่นะครับ มันก็จะทำให้หลอดกลับมาทำงานได้ดี เพจไม่แดงนะครับ ทีนี้ก็ฟังได้กันยาวๆเลยนะครับเนี่ยทำงานคู่กันกับตัว preamp ตัวนี้นะครับ ตัว preamp ตัวนี้เนี่ยข้างในนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่นะครับคือตัว preamp ของเขานะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ใช้หลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับสองหลอดนะครับ ก็จะมีหลอด pre หลอดหนึ่งหลอด pre phono หลอดหนึ่งนะครับ แยกกันอยู่นะครับ ทุกอย่างก็ยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่ volume เบส volume แหลมนะครับ เป็น mono นะครับ แต่ละอันนะครับสองตัวต้องเล่นสองตัวตัวหนึ่งก็จะต่อเข้ากับ power ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ต่อเข้ากับ power อีกตัวหนึ่งนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับนี่นะฮะตัวนี้เป็น Make in ยู เอส เอ เลยนะครับ แท้ๆเดิมๆของเขาทุกอย่างนะครับนี่ฮะดูเอาเลยนะครับ ว่ายังใช้งานได้ดี ตัวนี้จะเป็นไดโอดแบบรุ่นเก่าเลยฮะเคยเห็นไหมไดโอดแบบนี้นะครับ นี่คือไดโอดนะครับเรียงกระแสไฟนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ยังมองยังมีมาให้เราเห็นได้นะครับนี่ C ต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ พวก C coupling ต่างๆ ใช้ยี่ห้อดีมากๆนะครับ ใช้สปากัวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับนี่ฮะอย่างดีเลยนะครับ นี่สุดยอดนะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ ที่ยังคงใช้งานกันได้ดีอยู่นะครับ เห็นไหมโอ้โหนี่ครับ การเดินสายต่างๆนะครับ ก็ใช้สายธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่เสียงดีไม่มีจีฮัมกวนเลยนะครับ เอามาให้ดูนะครับว่าภายในเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ของดีๆ หาดูยากๆนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ก็บรรยากาศ บ้านเฮียน้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะเอามาให้ดูนะครับ ตัวปรีดังมากนะครับ DYNACO นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น power ทำงานคู่กันทั้งหมดโอเคนะครับ เอามาแกะดูให้ดูนะครับผม